โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile นะ ในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำการตั้งค่าต่างๆของเกม PUBG Mobile สำหรับคนที่เล่นใน iPad โดยผมจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองว่าเวลาเราเล่นใน iPad แล้วเนี่ย เราตั้งค่ายังไง เราตั้งปุ่มแบบไหน ตั้งความไวยังไง เพื่อง่ายต่อการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าต่างๆกันเลยครับ ผมจะเป็นผู้เล่นที่เล่น 3 นิ้ว เราก็จะเปิดแสดงปุ่มมือซ้ายยิงเนี่ยไว้เปิดตลอดนะ แล้วก็ตรงตั้งค่าศูนย์เล็งนะครับ ตรงการเอี้ยวตัวผมจะเปิดตลอดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอี้ยวแล้วเล็งผมก็จะเปิดไว้เหมือนกัน เวลาเรายิงหรือเราขึ้น scope เนี่ย เราทำการเอี้ยวตัวแล้วเล็งเลยเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราสามารถยิงศัตรูได้ง่ายขึ้น เพราะเป้ามันจะดูดศัตรูให้เรานะ ต่อมาจะเป็นการควบคุมขั้นสูงครับ การควบคุมขั้นสูงที่ผมตั้งเอาไว้นะ ผมจะตั้งเอาไว้ความไวในการวิ่งเนี่ย 100% นะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องดันนิ้วเยอะ แล้วก็สัญลักษณ์เวลาเราทำการโจมตีศัตรูโดยอัตโนมัติตรงนี้นะครับ เวลาเรายิงศัตรูได้ หรือเพื่อนทำการยิงศัตรูเนี่ย มันจะมี mark หรือเป้าหมายบอกเรานะว่าศัตรูอยู่ตรงไหน เพื่อทำให้เราง่ายในการหาศัตรูแล้วก็ support เพื่อนนะครับ อย่างอื่นไม่ได้มีความสำคัญมาก เพราะว่าตัวผมไม่ได้เปิด gyroscope นะ เพราะฉะนั้นการเล่นใน iPad ของผมเนี่ย ผมจะใช้นิ้วในการคุมล้วนๆเลยนะครับ ก็คือไม่มีการเปิด gyroscope ต่อมาจะเป็นตัวปุ่มครับ ปุ่มของผมตรงนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้เพื่อนเอาปุ่มของผมไปใช้ตามนะ เพราะว่าแต่ละคนจะมีความถนัดในการใช้ปุ่มที่แตกต่างกัน แต่ว่าผมจะให้เพื่อนๆดูว่าการใช้ปุ่ม3นิ้วของผมเนี่ย ผมวางปุ่มแบบไหนในการเล่นเพื่อง่ายกับสไตล์ของตัวเองนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราออก ความไวตัวนี้เป็นความไวในการเล่นใน iPad นะ เพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์หรือเอาไปปรับตามได้นะครับ มือถือก็เล่นได้เหมือนกันนะ อยู่ที่ว่าเราชินกับความไวแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดความไวเอาไว้ให้ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของการเก็บ การเก็บตรงนี้ผมจะปิดการเก็บอัตโนมัติไว้ เพราะว่าเวลาเราทำการยิงศัตรูหรือทำการบวกกับศัตรูในบ้านหรือในพื้นที่แคบๆแล้วมันมี item เก็บอยู่เนี่ย เราจะเก็บของในอัตโนมัติทำให้เราเสียจังหวะในการยิง เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเก็บ item ตามที่ตัวเองต้องการนะ ต่อมาจะเป็นกราฟิกครับ กราฟิกตรงต่อสู้กับตรงล็อบบี้เนี่ยผมจะตั้งให้เหมือนกัน การเล่นใน iPad เราไม่จำเป็นต้องไปปรับกราฟิกอะไรให้มันมาก เพราะว่าจุดประสงค์ของเราคือการเล่นให้ลื่น แล้วก็ภาพสวย ดังนั้นเวลาเราทำการปรับกราฟิกอะครับ เราจะปรับในโหมดของสมดุล เพื่อให้ภาพแบบไม่ชัดเกินไปแล้วก็ไม่ drop เกินไปนะ การปรับสมดุลจะเป็นการปรับที่โอเคที่สุดใน iPad ที่ผมใช้นะ ส่วน frame rate ผมจะตั้งให้สูงสุดนะครับ เพราะว่าเราปรับกราฟิกให้มีความสมดุลแล้ว frame rate เราปรับให้สูงสุด เวลาเราทำการเล่นลงไปเก็บ rank เนี่ย ภาพจะลื่นแล้วก็จะสวยนะครับ ส่วนสไตล์ตรงนี้ ภาพนี้ครับผมแนะนำ2แบบ ถ้าเพื่อนเล่นด่านที่มีหญ้าเยอะๆ ให้เลือกแบบ soft เราจะทำการหาศัตรูหรืองูได้ง่าย แต่ถ้าเราจะเอาไปอัดคลิปหรือว่าเราทำการ stream เนี่ย ผมแนะนำให้เลือกสดใสครับ เพราะว่าภาพมันจะสดแล้วก็สวยนะ ส่วนฟังก์ชันเงาตรงนี้ครับ ผมแนะนำให้ปิด เพราะว่าการเปิดฟังก์ชันเงามันจะทำให้เครื่องเนี่ยมีการกระตุกหรือว่า frame rate ลดลงไปเล็กน้อย ถ้าเราทำการปิดเนี่ยเราจะเล่นได้ลื่นกว่าปกติมากๆ เพราะว่าสมดุลกราฟิกกับ frame rate ตัวนี้เราตั้งให้มันโอเคแล้ว พอเราปิดฟังก์ชันเงาเนี่ยมันจะทำให้เราอะเล่นได้ลื่นมากขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ตรงนี้สำคัญเหมือนกันความสว่างผมจะตั้งเอาไว้ที่ 115 ถ้าเราตั้งเอาไว้ 150 หรือสูงสุดเลยอะภาพมันจะขาวมันจะสว่างเกินไปนะ เวลาเราทำการอัดคลิปหรือว่า stream เนี่ยภาพมันจะออกมาไม่สวย เราจะปรับให้แสงอยู่ในระยะที่พอดี การปรับ 115 เนี่ยก็คือพอดีสำหรับผมแล้วนะ ก็เอาเป็นแนวทางของเพื่อนๆต่อได้ครับ อย่างอื่นเอฟเฟกต์ผมตั้งเป็นแบบสีออกเหลืองๆเขียวๆไว้นะครับ เพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ย เวลาเราเล่นในที่มืดๆ เวลาเรายิงหรือเคาะศัตรูเนี่ย damage ตรงนี้มันทำให้เราเห็นชัดนะ แล้วก็การตั้งค่าคุณภาพเสียงอันนี้ ก็คือให้ตั้งเป็น Ultra ไปเลย เวลาเรายิงหรือว่าฟังเสียงเท้าเนี่ย มันจะได้ยินชัดกว่าปกติ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ในการตั้งค่าต่างๆ ในการเล่นใน iPad ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถเอาไปปรับตามได้นะครับ แล้วก็ปรับให้เข้ากับสมดุลของตัวเองนะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ